สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับพี่น้องมื้อนี้มางานอยู่วัดเนินบุญญารามนะครับ พี่น้องมาคอนเสิร์ตแล้วก็ก่อนแสดงคอนเสิร์ตก็ได้มีโอกาสมา ร่วมบวงสรวงนะครับ ผมนี่พี่เต่าแซเวอร์นะครับพี่เต่าแซเวอร์ผู้จัดงานเฮ้ามือนี้ครับพี่น้องก็เลยมาเพื่อนว่ามาช่วยมาบวงสรวงก่อนสิไปทำการแสดงมือแรงก็เลยพาลูกๆโตเกียวมิวสิกมาเซ็กซาวเซตแล้วก็เลยสิบวงสรวงก่อนจะสิไปแต่งหน้าแต่งตัวครับพี่น้องบวงสรวงจะเพิ่งก็จะรีบไปแต่งหน้าแต่งตัวเลยนะครับ
สาธุจ้ะนะ
เพราะเราเล่นกี่โมงเล่น ขึ้น4 ทุ่ม
ตอนนั้นพร้อมยัง
ขึ้น4 ทุ่มนะครับผมวงเราเริ่ม4 ทุ่มขึ้นไปนะครับพี่น้อง10นักร้องเป็น10อ่ะ ร้องคนละเพลงนักร้องเยอะเกินคนทั้งหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวบรรยากาศบวงสรวงอยู่วัด เนินบุญญารามครับพี่น้อง น้องวัดต้นมะม่วงแล้วก็นี่
น้องพักศิลาพาทัวร์อยู่ที่ไหนจ๊ะ
เป็นบวงสรวงใหม่ครับพี่น้อง
มาหรือยัง
ไพ่เบิ้งศิลปินแล้วก็แน่ เฮ็ดตามๆนั่นนะ
โอ้ยโทรตาม น้องพักศิลาพาทัวร์เชิญที่ พิธีบวงสรวงด้วยครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
น้องพักศิลาพาทัวร์นะครับ เชิญที่หน้าปู่นะครับพิธีบวงสรวงด้วยจ้ะ
มาไหว้พระบวงสรวงกันพี่น้องอยู่ที่วัดอะไรนะครับวัดต้นมะม่วงบอก เนาะ หนูว่าเลย วัดซี่แกมหน่อย แกมแล้วก็น้องลีโอ
นะครับสวัสดี ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับในวันนี้นั้นนะครับก่อนพิธีจะเริ่มนะครับเนื่องในงาน ยกช่อฟ้าศาลาการประเรียนของวัดเนินบุญญารามแห่งนี้นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลของงาน ใน วันประถมขอเรียนเชิญน้องบิ๊กนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับและทีมงานนะครับจุดเทียนมงคลที่ด้าน หน้าองค์ปู่ ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาและพระราหูนะครับสองต้นด้านหน้านะครับตรงกลางนะครับตรงกลาง เอาด้ามยาวเทียนชนวนด้ามยาวได้เลย
แล้วงานเนี่ย
เรียนเชิญคุณศิลาลักษณ์อินทรขันตีร้านลูกชิ้นธัญนกจุด เครื่องกระบักมุกชุดบูชาองค์ปู่ท้าวเวสด้วยความเคารพครับ ฐาน อยู่ที่วัดเนินบุญญารามแห่งนี้นะครับเป็นปีที่3นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันนี้ทางคณะกรรมการทางคณะศิษยานุศิษย์นะครับจึงได้ตั้งเครื่องบวงสรวงถวายแด่องค์ปู่ท่านนะครับ สำหรับใครที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับผ้าผูกเอวและถวายพวงมาลัยปู่นะครับผ้าผืนใหม่นะครับยังสามารถร่วมบุญได้นะครับตอนนี้นะครับ เอวผืนใหม่กับองค์ปู่นะครับเป็นปีที่ในปีที่3นี้นะครับ ตามกำลังศรัทธาได้เลยนะครับแล้วแต่นะครับ